สวัสดีชาว CrazyInDog จะว่าไปนะครับ การแสดงความรักกับสุนัขที่บ้านของคุณ ก็คงไม่พ้นให้ขนม กอด หรือหอม วันนี้เราจึงนำสาระดีๆที่ว่าด้วย 11 ข้อที่น้องหมากำลังบอกรักคุณ จะมีอะไรบ้างนั้นไปรับชมกันได้เลย วิธีที่1นะครับคือการจ้องตา วิธีการจ้องตาแบบนี้จะคล้ายกับคนเราเวลาจ้องตากับคนที่เรารัก นักวิทยาศาสตร์พบว่าการจ้องตาช่วยเพิ่มความผูกพันระหว่างเจ้าของสุนัขกับตัวสุนัขเอง วิธีนี้อาจจะได้มาสมัยตอนเรายังเลี้ยงสุนัขตั้งแต่ยังเล็ก แล้วยังเพิ่มระดับฮอร์โมนออกซิทอกซิน ซึ่งเป็นฮอร์โมนที่จะหลั่งออกมาเมื่อเรารู้สึกถึงความรักและความผูกพัน วิธีที่2นะครับคือการคาบของเล่นมาให้ ปกติแล้วสุนัขจะมีสัญชาตญาณในการหวงของมาก ถ้าสุนัขที่บ้านของคุณคาบของเล่น หมอน ตุ๊กตา มาให้คุณเล่น นั่นแสดงให้เห็นว่ามันไว้ใจคุณ มันรักคุณ และมันรู้สึกปลอดภัยที่มีคุณอยู่ใกล้ๆ วิธีที่3นี้นะครับคือการหาวตามกัน มีการศึกษาเมื่อเร็วๆนี้แสดงให้เห็นว่า ยิ่งสุนัขรักและผูกพันกับเจ้าของมาก สุนัขก็จะหาวตามกับเจ้าของ การหาวตามกันในคนนั้นเชื่อมโยงกับความสนิทสนมและความเอาใจใส่กัน นักวิจัยบางคนคิดว่าสุนัขก็อาจจะเป็นเหมือนกัน คุณสามารถทดลองได้ง่ายๆ ด้วยการลองหาวและดูว่าสุนัขของคุณหาวตามกับคุณหรือเปล่า วิธีที่4นะครับคือการนอนหลับด้วยกัน การที่สุนัขนอนบนเตียงเดียวกันกับคุณ บ่งบอกว่าสุนัขมีความซื่อสัตย์กับคุณ จากการศึกษาพิสูจน์ว่าการนอนกับสุนัขบนเตียงเดียวกัน สร้างความสบายใจช่วยให้ผ่อนคลาย เพิ่มประสิทธิภาพของการนอนหลับของคุณด้วย อาจจะดีกว่ายานอนหลับซะอีก วิธีที่5นี้นะครับคือการกระดิกหาง การกระดิกหางเป็นภาษาที่สุนัขใช้สื่อสารกับเรา มีได้หลากหลายความหมายมาก ถ้าสุนัขของคุณกระดิกหาง มันกำลังบอกว่ามันมีปฏิสัมพันธ์กับคุณในทุกกิจกรรมที่กำลังจะเกิดขึ้นนั่นเอง วิธีที่6นี้นะครับคือการยักคิ้วขึ้นและแลบลิ้น นักวิทยาศาสตร์ค้นพบว่าสุนัขได้สร้างการเคลื่อนไหวบนใบหน้า เมื่อมีคนมองที่หน้าของมัน การยักคิ้วขึ้นก็เพื่อทำให้ตาดูกลมโต และแลบลิ้นทำให้ดูน่ารักขึ้น วิธีที่7นี้นะครับคือการกอด การกอดสุนัขทำให้เกิดความรู้สึกผูกพัน ระหว่างเจ้าของกับสุนัข แสดงให้เห็นถึงความรัก ความใกล้ชิด เป็นวิธีที่ทำให้สุนัขรู้สึกสบายใจและปลอดภัย วิธีที่8นี่นะครับคือพิงตัวคุณ ธรรมชาติของสุนัขนั้นเป็นสัตว์สังคม พวกมันจะสร้างความสนิทสนมกับสมาชิกในฝูง นั่นรวมถึงตัวคุณด้วย การที่สุนัขพิงตัวคุณ เพราะว่ามันรู้สึกไว้ใจ สบายใจ และคุณสามารถปกป้องพวกมันได้ วิธีที่ 9 นี้นะครับคือยอมให้คุณสัมผัสที่หัว โดยทั่วไปแล้วสุนัขไม่ชอบถูกลูบหัว บางตัวการถูกลูบหัว หมายถึงการถูกคุกคาม ถ้าสุนัขที่บ้านคุณยอมให้คุณลูบหัว หมายถึงว่าคุณคือคนพิเศษของมัน วิธีที่ 10 คือ ดูคุณออกจากบ้านไปอย่างสงบ การที่สุนัขดูคุณออกจากบ้านไปอย่างสงบนั้น หมายความว่าพวกมันไว้ใจคุณ และรู้ว่าคุณจะต้องกลับมาบ้าน ถ้าสุนัขรู้สึกกังวล อาจจะเห่า กัด แทะ หรือข่วนสิ่งของต่างๆภายในบ้าน และวิธีสุดท้ายคือ ดีใจสุดๆ เวลาคุณกลับมาบ้าน เวลาที่สุนัขเห็นคุณกลับมา แล้วแสดงท่าทางดีใจสุดๆนั้น เป็นสัญญาณของความรัก การทดลองทางวิทยาศาสตร์แสดงให้เห็นว่า การพบกับคนที่มันรักนั้น ส่งผลบวกอย่างมากให้กับตัวสุนัข ทำให้พวกมันรู้สึกมีความสุขและปลอดภัย ลองสังเกตสุนัขที่บ้านของคุณว่ามีวิธีแสดงความรักกับคุณแบบไหน และแบ่งปันประสบการณ์ของคุณที่ช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยครับ